สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกทุกท่าน วันนี้ก็จะเล่านิทานเรื่องพระอภัยมณี ตอนที่ห้าสิบห้า ตอนมังคลาจับนางสุวรรณมาลีและท้าวทศวงศ์ คลิปที่สามให้ทุกคนได้ฟัง และขอให้กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วย และขอขอบคุณทุกทุกท่านไว้ณโอกาสนี้ด้วย รับฟังได้เลยนะครับ นางกษัตริย์อัดอั้นกลั้นสะอื้น น้ำเนตรขืนนองอกซกๆไหล กันแสงล่ำพล่ำว่าด้วยอาลัย เจ้าจะไปจากแม่จะแลลับ โอ้โอกเอ๋ยเคยเห็นอยู่เย็นเช่า เมื่อไรเจ้าสายใจจะได้กลับ ต้องคลาดแคล้วคลาดวาสนาแม่อาภัพ จะนั่งนับวันคอย แก้กลอยใจ พระบิดา มาถึง จึงจะเสด็จ เชิญ เสด็จดับขัน ดับเข็นให้เย็นใส พ่อไปดีศรีสวัสดิ์กำจัดภัย ความเจ็บไข้แคล้วคลาดแคล้วอย่าแผ่วผ่าน พระรับพรอ่อนเกล้า ลงเคารพ กันแสงซบพักตาน่าสงสาร สะอื้นอั้นตั้นใจอะไรลาน เป็นชาตินานจึงว่าเคาะจำเพาะเป็น มาพึ่งพาฝ่าละอองสองกษัตริย์ เกิดวิบัติบ้านเมืองขุนเครื่องเข็น ไปปรับยุคทุกร่อนให้หย่อนเย็น จะมาเป็นเกลือกทองรองธุลี ถึงตัวไปใจอยู่ ยังผูกชิด เคยสนิทนุดน่องทั้งสองสี ต้องจำพลากจากยุคนพระชนนี อย่าขู่ตีกิ้วโกรธจงโปรดปราน แล้วกราบลา มาลงเรือกำปั่น ออกพร้อมกันกับเรือถือหนังสือสาร เป็นสามลำน้ำขึ้น ลื่นสำราญ เหล่าทหารชานโหเสียงโกลา พอลมดีคลี่ใบขึ้นใส่ลอก ต่างแล่นออกอาคเน หมายเวหา พระเหลียวกลับ รับอ่าวเปล่าวิญญา ให้ล่วงหน้า ห่วงหน้าห่วงหลังเป็นกังวล เวลาค่ำน้ำพลาว ดาวสว่าง จันกระจ่างแจ่มฟ้า เวหาหน พระหัตถ์ชัยไม่เป็นสุขแสนทุกข์ทน ขึ้นนั่งบนบาหลีที่บัลลังก์ พระทวยองค์ลงเอกขเนกขเนย พระกรเกยพระนาราช สวัสดหวัง คิดอยู่ถึงคู่อยู่เขตนิเวศวัง ได้เคยนั่งแนบน่องประคองเคียง เคยคิดบอกดอกสร้อยกลอยสวัสด ประสานพลาดพินเพราะสนอเสียง เคยฟังน้องร้องลำนำฉ่ำชำเนียง วิเวกเพียงพินเพลงวังเวียงใจ โอ้ยามนี้ มาในลำเรือกำปั่น ฟังแต่คลื่นคลื่นคลั่นเสียงหวั่นไหว จะแลเหลียวเปลี่ยวสุดสมุทรไทย ทั้งเปลี่ยวใจ เปล่าตาในสาคร เคยหอมชื่นลื่นลิน กินกุหลาบ มาเหม็นสาบฝูงปลาเฮลาสลอน เคยใส่ญาติอาจสุวรรณ จันกระจร มาจำนอนน้ำคลั่ง พรมพล่างพลาย โอ้ยามเข็นเช่นนี้เจ้าพี่เอ๋ย ได้ชมเชยชมฉาย จะหายหนาว จะอ้วมแอบแนบสวง ชมดวงดาว จะหอมลาวรสสุคน สุมนทา พระเครื่อมองค์หลงชมอมาตย์เล็ก แอบอุ้มเด็ก นึดังหนึ่งเม็ดขนิษฐา ดูดาวเด่น เล่นด้วยกันแม่จันสุดา สอดนาสาสูดคิดจุมพิษพัก เพ่งพินิจผิดน้องเสียงร้องเอะ ที่ปาเตะตกพระแท่นจนแขนหัก สายแก่ใจให้กูหลงว่านงรัก แล้วเมือนพักผินผันเข้าบรรทม ข้าหนึ่งน้องสองสุดานิจาเอ๋ย เมื่อไรเลยจะได้คิด สนิทสนม เสน่หาอาวรณ์ร้อนอารมณ์ จนบรรทมมิใคร่หลับ ทุกทับสวง จนเดือนดับรับทวีปเข้าเก็บเมฆ แสนวิเวกว่าเวทะเลหลวง พระสุริยงส่งแสงขึ้นแดงดวง ยิ่งเศร้าสวงสวกสะอื้นฝืนวิญญา เห็นล่มลื่นขึ้นไปนั่งบัลลังก์อาจ พ่อมหาดเล็กถวายเครื่องซ้ายขวา พระผันแปลแลชมยมนา ดูฝูงปลาแปลกอย่างต่างๆกัน บ้างกลับกลายกลายเป็นเช่นชนาค มีปีกปาก คลางคอเหมือนอรหันต์ หางเป็นปลาหน้าเป็นลิง ลอยชิงฟัน บ้างหน้ามันเหมือนวัวตัวเหมือนงู บ้างตัวเป็นเช่นหอยปุดลอยลี่ ปากเหมือนหมีชี้ฟัน มันเหมือนหนู บ้างหน้ากลัว ตัวเป็นเหมือนเช่นงู หน้าเป็นจีนกินหมูหางหนูยาว ฝูงหญิงชายฝ่ายเงือกขึ้นเกลือกกรอก ตามละลอกไล่คู่เป็นสู้สาว บ้างตัวปลาหน้าเหมือนเบี้ยเหมือนเสือดาว กระกลีบกลาว เผ่าผาเป็นหน้าคน พระเพลินชมยมนาสาคเลศ หลายประเภทพวกสัตว์ปฏิสน มังกร กะโฮโลมาในสาชน บ้างผุดพ้นฟองฟุ้งขึ้นพุ่งโพลง จระเข้เหลา หน้าต่างๆมีขากลางเกะกะนั่นตะโขง ปลาวาฬใหญ่ไล่กระเพื่อมและเลื่อมโล่ง คีบกระโดงดูกระเฟือดดูยืดคลัน ยิงปืนใหญ่ไฟฟูม ตึงตูมซ้ำ มันจมน้ำเวียนวนวงหนเหียนหัน ต้องติดวนจนเวลาจงสายัน จึงกำปั่นออกจากพ้นที่วนปลา เทียบไส้ใบไปตามคลื่นทุกคืนค่ำ เห็นแต่น้ำในทะเลกะเวหา ขั้นคลาดเคลื่อนเดือนครึ่งตะบึงมา ถึงกรุงกาละเวกเข้า อาบุรี เห็นรอยไฟไหม้รอบขอบจังหวัด นอกษัตริย์ขัดพระทัยให้หมองสี เข้าทอดท่าหน้าวังทั้งมนตรี ไปเฝ้าที่พระลงรัตชัชวาล ไฟองค์เท้าเจ้าเมือง อันเลืองยศ เห็นโอรสกับอันมาด ถือราชสาร สั่งเสนาอาลักษ์พนักงาน ให้ขี้สารอ่านตามเนื้อความมี ในสารองค์อัครเลศเกียรติกษัตริย์ เจริญสวัสดิ์ ถึงพระน้องทั้งสองสี ด้วยองค์พระชลนกชลนี จอมบุรีรัตนานี่คลาไคล พระเชษฐาพาพระวงศ์ไปปลงศพ ตามโบราณผ่านพิภพ ศพสมัย ปีมะแม่ เดือนเกียรติเสด็จไป ยังไม่ได้กลับมาถึงธานี ซึ่งพระองค์ทรงส่งสารแจ้งการศึก ฝรั่งฮึก หักเข้าเผากรุงศรี แล้วแกล้งจับ หยาบช้า ผ่านพาที ว่าบุตรีลักเพชรแก้วเกล็ดมา มันโกหกยกโทษไม่โกรธแค้น เหมือนตัดแผ่นดินขาด นอกศาสนา ซึ่งแก้วเกล็ดเพชรนั่นนางวันลา ให้ธิดา ก็ได้ลูกอยู่ด้วยกัน พระรับเคราะห์เพราะเรื่องเมืองผลึก จึงเกิดศึกพลาเหตุถึงเขตขัน ฝ่ายยุดาวายุพัฒหัสกัน ล้วนพงพันธ์พัสดาจะล่าราม เป็นธุระ ผู้บำรุงกรุงผลึก จะปราบศึกเสียให้เตือนซึ่งเสี้ยนหนาม มิควรเคืองเมืองพระองค์ต้องสงคราม จึงต้องตามยุติธรรมพันธมิตร อันทรงเดชเชษฐา นาราราช ย่อมเชื่อชาติบุรุษสุจริต ถึงลูกหลานหวานเครือเป็นเชื่อชิด ใครทำผิดผู้นั่น ต้องบรรลัย ขอพระองค์พระอนุชาอย่าประมาท มิให้คบคนผิด ผิดวิสัย จะลั่งรอพอให้พระภูวนัย มาเมื่อไหร่ ไพลินสิ้นชีวัน อันเมืองผลึกกับพาลากาละเวก จะร่วมเอกฉัตรชัยไอสวรรค์ จะสูญสิ้นดินฟ้าทั้งสามัญ โดยทรงทันทศพิธ สนิทใน บัดนี้ก็จะขอยุติลงไว้แต่เพียงเท่านี้ และขอขอบคุณทุกๆท่านที่กดติดตามเป็นกำลังใจให้ และพบกันอีกในคลิปต่อๆไปโชคดีสวัสดีครับ